ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาท รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปมาซื้อคนเดียวจบเลยครับ พนักงานบริษัทเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆ ยังไม่มีเครดิตอยากจะสร้างเครดิตของตัวเองสักหนึ่งอย่างเนี่ย Swift ตอบโจทย์มากครับเราไปดูกันดีกว่า เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อมา สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับไออีกแล้ว เรากลับมาในช่วงพังคาตีน ถ้าคุณคิดจะซื้อรถมือสองนะครับ แล้วไม่อยากซื้อไปซ่อมไปควรดูคันนี้ครับ ตอนนี้ไอซ์ก็อยู่กับรถอีโคคาร์ครับ ขับในเมืองแบบประหยัดน้ำมันสุดๆ หรือจะเดินทางไกลก็ไม่ใช่ปัญหาเลย นั่นก็คือเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้เป็นตัวรถปี 2018 จดใช้รถปี 2019 เท่ากับว่าลูกค้าของเราเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปี 2019 เลย ยอดจัดก็ล้นๆเหลือๆเลยครับ ราคาเจ้า Swift คันนี้เนี่ยเราก็ขายอยู่แค่ 429,000 บาทเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละ 7,000 ทุกคน ทำดอกเบี้ย 0% 12 เดือน เอาไปเลยผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทแค่นั้น ผ่อนสบายๆไปเลยครับอ่ะ ก็เจ้า Swift ตัวเนี้ยข้อดีของการที่เราซื้อรถปีใหม่ๆ มันทำให้เราได้เรทดอกเบี้ยที่ถูก ถึงรถมันจะราคา 400,000 แต่รถปี 2018 เนี่ย ดอกเบี้ยมันเริ่มต้นแค่ 2.79% แค่นั้นเอง ทำให้เราเนี่ยผ่อนค่างวดถูกมากเลย ถ้าเทียบกับรถปีต่ำๆอย่างเช่นปี 05 อย่างเงี้ยครับ อันนี้ดอกเบี้ยแพง ถึงราคามันจะถูกแต่มันก็ผ่อนพอๆกับรถตัวใหม่ๆเลยนะ อ่ะ อันนี้ต้องลองคำนวณพิจารณากันดีๆ ตอนนี้เสียงรอบข้างผมแบบ โอ้โหแง่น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 เต็มไปเลยครับ มาก่อนจะไปชมตัวรถกับไอก็ต้องดูเลขทะเบียนครับ คันนี้ก็ นี่เฮ้ย8กบ8กบ1776เอ้ย พรุ่งนี้วันที่1แล้วทุกคนรอดูนะเผื่อมันโดนนะเนี่ย1776 เลขสวยนะทุกคน ก็ได้ป้ายนี้ไปเลยครับ เป็นป้ายกรุงเทพ8กบ1776 ดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า Swift เนี่ยมันมี เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะมันปรับโฉมมาได้ดูดีมากๆเลยนะจากตัวโฉมก่อนเนี่ยที่ไฟมันจะเป็นแบบหน้ากลมๆหน่อยแต่พอมาโฉมเนี่ยก็คือแบบโอ้โหมันลงตัวมันดูแบบสปอร์ตหรูรวมกันนะทุกคนด้านหน้าเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้มีเป็นแบบ LED ก็ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันเลยนะที่ผมชอบมากๆเลยอะถ้าผมจะซื้อรถอีโคคาร์นะผมก็จะตัดสินใจซื้อเจ้า Swift เนี่ยแหละไปดูกันดีกว่าเพราะว่าอะไรทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อมันมาดูกันต่อที่ล้อแม็กกันดีกว่ามา คันนี้ก็โอ้โห ล้อแม็กสวยกิ๊บครับทุกคนไม่มีริ้วรอยเลยยางเป็นยางปี 2020 ยางยังใหม่กิ๊บอันนี้รถปี 18 ยางปี 20 แสดงว่าเจ้าของเก่าเปลี่ยนยางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสบายใจได้เหมือนรถใหม่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มล้อไปแล้วครับมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าตัวรถ body รถสีขาวไร้ริ้วรอยครับทุกคนและที่สำคัญนะรถคันนี้ตรวจรถจากบริษัท กู Inspection มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีใบ certificate ให้กับลูกค้าดูไปเลยว่ารถคันนี้ของเราได้กี่ดาวเดี๋ยวเราส่งให้ดูแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ กระจกเป็นแบบมีไฟเลี้ยวมาให้นะเป็นพับปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นแบบนี้ละ keyless เรียบร้อยมีกันสาดติดมาให้ขาดไปอย่างนึงขาดชุดแต่ง ขาดชุดแต่งนะอาจจะต้องเอาไปหาใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนชอบแต่ถ้าใครไม่ชอบล้นๆแบบนี้ก็จะดูมินิมอลดีมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงมาด้านท้ายของเขาก็ไฟเขาจะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะแผ่น scuff plate ทุกอย่างอยู่ครบ เปิดมาดูท้ายกันหน่อย นี่มีที่ปิดสัมภาระมาให้แล้วก็ รอยซอกท้ายครับดูดิเม็ดอาร์ครอยซีลหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับซีลต่างๆเนี่ยฝั่งเนี้ยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยทุกคนรถมันใหม่อ่ะรถปี 18อ่ะสภาพยังกิฟอยู่เลยด้านล่างก็จะมี ส่วนมากเนี่ย Swift เขาจะรุ่นใหม่ๆเขาจะไม่ให้ยางอะไหล่มาแล้วมันจะเป็นที่ปั๊มลมฉุกเฉินอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยครับ อุปกรณ์พร้อมเลยเนี่ยตัวยกให้ เก็บสัมภาระได้นิดนึง หรือว่าเราจะพับเบาะก็ได้นะ เดี๋ยวพับเบาะให้ดู นี่ Swift มันก็จะพับเบาะได้ประมาณนี้ ก็ยังมีพื้นที่เก็บของอยู่นะแต่มันจะไม่ได้พับเรียบไปเลยมันประมาณ 60-40 ก็ถือว่ายังวางของที่มันยาวๆได้ก็สำหรับใครที่เอาไปแต่ส่วนมากรถเล็กๆเขาไม่บรรทุกกันเยอะหรอกบรรทุกกับแฟน2คนไปดินเนอร์กันอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่าว่ามันสวยแค่ไหนไปชมกันครับ มาเปิดประตูมาดูภายในกันหน่อย สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบรอยสลักเดิมๆจากโรงงานเลยครับ แล้วก็หัวน็อตประตูนี่คือไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย แผงประตูนี่ใหม่กิ๊บ เบาะเป็นเบาะผ้านะทุกคน แต่ว่าดูดิ เบาะเขาทรงแบบสปอร์ตมากๆเลย สวยมาก ลองเข้ามาดูภายใน นี่กดปุ่ม start ไปก่อนเลยครับ เป็นแบบ push start เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ผมชอบมากเลยนะ Swift อะชอบเพราะว่าภายในมันเนี่ยแหละ ดูพวงมาลัยดิ พวงมาลัยเขาสวยมากนะเขาออกแบบดีไซน์มาแบบ ลงตัวเหมือนรถแบรนด์ยุโรปเลยอะเนี่ย แล้วทำให้เราขับแล้วก็หน้าปัดอะไรตรงเนี้ยก็คือแบบ สีแดงสวยให้ความสปอร์ตหมดเลย คันนี้ผมบอกเลยพิเศษมากๆ เลขไมล์เพียง 24,057 กิโลทุกคน รถปี 18 วิ่ง 20,000 โลเหมือนได้ป้ายแดงอ่ะ พวงมาลัยก็ครบเลยครับ มี cruise control มาให้ด้วยนะ ควบคุมแบบความเร็วเวลาแบบเดินทางไกลไม่อยากเหยียบก็ล็อกไว้เลยขับ 80 ตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยครับ สบาย แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น ด้าน จอกลางเนี่ยเขาจะไม่มีจอมาให้นะ แต่ว่าเชื่อมบลูทูธได้นะทุกคน กดบลูทูธเชื่อมบลูทูธได้เลย เพราะโดยปกติแล้วคนใช้รถอะบางทีอะถ้าขับคนเดียวนะ เราก็ไม่ค่อยได้ดูจออยู่แล้ว เราต้องดูทาง ไม่งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับทุกคน อันนี้เขาก็เลยได้เป็นตัวแบบ เป็นเหมือนวิทยุเป็นจอธรรมดา แต่ว่าเชื่อมบลูทูธได้ก็เปิดเพลงฟังก็ฟินแล้วอะหรือใครจะไปติดจอเพิ่ม 2,000 แค่นั้นเองทุกคน แอร์ก็เป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX ให้ มีที่วางแก้วน้ำให้ เกียร์เป็นแบบออโต้ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือธรรมดาเลย ก็ ผมชอบ Swift ตรงนี้แหละ ที่ผมบอกว่าผมจะตัดสินใจซื้อรถอีโคคาร์ถ้าผมซื้อนะ ผมก็จะซื้อ Swift เพราะว่าอะไรภายในอ่ะ เพราะเราอยู่กับรถอ่ะ ถ้าเราขับอ่ะเราจะอยู่กับภายในมันมากกว่า แล้วมันแบบภายในมันนั่งสบายสปอร์ตพวงมาลัยสวยขับดีด้วย Swift ขับดีมาก แล้วก็ดีไซน์ภายนอกก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย ก็ เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมชอบมากๆเลย Suzuki Swift ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงมันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนไปครับ มาเปิดห้องเครื่องมาดูกันบ้างดีกว่า โอ้ ห้องเครื่องใหม่กิ๊กทุกคน ก็รถปี 18 อ่ะ ถ้าไม่ใหม่ก็อย่าขายเลย ก็ดูหัวน็อตไม่เคยแกะขยับเลยครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ ซอกรถนี่คือแบบโอ้โหชัดเจนคานหน้าคือแบบสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ รถเดิมๆเลย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลย แล้วก็ห้องเครื่องยนต์ โอ้โห Swift ดูง่ายมากเลยนะ เพราะว่ามันเห็นซอกเครื่องแบบชัดเจนเลยอะถ้ารถไม่สวยคราบเขม่าดำๆจากเครื่องเนี่ยมันจะเยิ้มแล้ว มันจะเห็นเป็นคราบดำๆแล้ว แต่อย่างเงี้ยดูดิ เครื่องแบบใสกิ้งอะแห้งๆ ใสๆ อย่างนี้เลยแสดงว่ารถคันนี้ปี 18อะ ก็ถ้าไม่ใสก็ไม่รู้จะพูดว่าไงอีกแล้วอ่ะสภาพโดยรวมคือแบบ ใช่ โดน ไม่โดนอยู่อย่างเดียวคือขาดชุดแต่ง ผมเป็นคนที่ชอบรถที่มีชุดแต่งดูอ้วนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะต้องเอาไปใส่ชุดแต่งเพิ่มแค่นั้นเองหรือใครจะจัดไฟแนนซ์เกินเพื่อมาใส่ชุดแต่งก็ได้เดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวไอ้จัดให้เลยสำหรับคันนี้ถ้าใครอยากได้ไปเป็นเจ้าของแล้วล่ะก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่เหนืออีสานกลางใต้นะครับอยากจะออกรถดูคลิปนี้แล้วโอ้โหทนไม่ไหวเลยก็ติดต่อหาไอซ์ได้เลยครับเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราก็ไปจัดไฟแนนซ์ให้ได้และก็จะเอารถไปส่งให้คุณถึงบ้านเลยและก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเครื่องยนต์เราจะมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ไดชาร์จไดสตาร์ทหม้อน้ำคอมแอร์กล่องขั้ว ECU ต่างๆเราดูแลให้คุณผ่านศูนย์1 ปีเต็มครับศูนย์ซูซูกิเลยรถมีปัญหาอะไรเคลมศูนย์ครับอะไหล่แท้ทุกชิ้นก็สำหรับใครครับที่อยากจะเป็นเจ้าของ Suzuki Swift คันนี้แล้วก็ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปมาซื้อคนเดียวจบเลยครับพนักงานบริษัทเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆยังไม่มีเครดิตอยากจะสร้างเครดิตของตัวเองสักหนึ่งอย่างเนี่ย Swift ตอบโจทย์มากครับก็ถ้าอยากได้คันนี้ทนไม่ไหวจริงๆแล้วก็ติดต่อมาหาไอซ์ได้เลยครับที่เบอร์ 0972293857 หรือจะติดต่อไปที่เพจร้านของเรารถมือ2ฟรีดาวอัมโฮมคาร์และถ้าลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับไม่ต้องกังวลเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่พร้อมกับส่งมอบรถให้คุณถึงที่บ้านเลยและที่สำคัญเผื่อใครหลายๆคนกังวลว่าขับไปจะต้องซ่อมไปไหมไม่ต้องกลัวครับเรามี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ1 ปีเต็มเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ทุกชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับเราดูแลให้คุณผ่านศูนย์มีปัญหาอะไรเคลมศูนย์ฟรีพร้อมกับรถสไลด์คอยช่วยเหลือคุณ24 ชั่วโมงไปเลยถ้าชอบต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนอย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์มารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย